ยกหางคนนึงเออเอา
เจ็ดแปดโลโล
สูสีสูสีอีกแล้วตัวนี้
เออ นี่น่าจะใหญ่ สวัสดีครับวันนี้เราพาทุกท่านมาติดตามนะครับการหว่านแหลงปลาบัดนะครับบ้านขอนแตกวันนี้เป็นบ่อธรรมชาตินะครับผม มาติดตามดูนะครับ มีปลาใหญ่แน่นอนครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาข้าวนะครับปลาบึก นะครับรอติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับบอกเลยว่ากว้างมากวันนี้ นะครับ ไปรับชมพร้อมกันครับผมครับตอนนี้นะครับใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับผมเก้าโมงครึ่งนะครับโอ้คืนนี้แล้ว อ้าว สามสองหนึ่งอ่ะ จวด
โยนเลย
โอ้ลึกว่ะ ไป สวยงามนะครับไปไกลเลยสาดไปเลย จวดสวย มาดูกันนะครับนี่ มีปลาใหญ่นะครับนี่ ใจเย็นนะครับ รอลุ้นบาทแรก ใครจะหมานนะครับ ตึกตึกวะ ไปไง ตึกอยู่บ่ <laughs> อ่ะมาดูพ่อใหญ่นะครับนี่ ยังไม่ได้นะครับนี่ อ่ะมาลุ้นกันต่อลุ้นข้างฝั่งก่อนนะครับ ช่วงนี้ยังเงียบอยู่นะครับ
จะมา
โอ้เต็มเต็มไม้เต็มเต็ม
ไม้เต็มเต็ม
โอ้ทุกคนดูปลาขาวนะ นี่ ปลาธรรมชาติแหละครับ เรามาเจอปลาใหญ่นะครับนี่ หมานหมาน
อยู่เสมอแล้ว
นี่
หนึ่งข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งข้าวข้าว
หนึ่งคราวแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมพาทุกคนเดินไปดูรอบสระมันกว้างมากนะทุกคน อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับนี่เดี๋ยว พาทุกคนเดิน ดูปลาใหญ่สักแป๊บหนึ่ง นี่ มาดูการเล่นฝั่งนะครับนี่
ได้การเล่นฟังแล้วของแท้
มาติดตามลุ้นนะครับนี่พี่คนนี้นะครับ แกควบสองผืนแล้วนะครับนี่ เรามาดูตอนขึ้นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ หว่านแช่ไว้สองผืนแล้วนะครับ อ่า ลงไปดูแล้วครับนี่ นี่ลงไปแล้ว ทุกคนมาดูกันนะครับจะอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่านะครับเนี่ย มุดลงไปนะครับผู้ชม นะ รอติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ นี่ นี่ หายไปแล้วนะครับตอนนี้นี่ขึ้นมาแล้วทุกคนอยู่หรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับนี่ตัวใหญ่นะครับนี่ อ่ะให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะครับแล้วรอลุ้นตัวใหญ่มา อ๋อเอาหางมันขึ้นแล้วเอาหางมันขึ้นแล้ว
หางขึ้นแล้วเนอะมาแล้ว มาแล้ว
ว้ามาแล้วมาแล้ว
โอ้
อี
บึก
อี
อืม บึก
เรียบร้อยทุกคน สอนแหเลยนะครับนี่ เย้ ตัวใหญ่นะครับนี่ ยังเหลืออีกเจ้าหนึ่งนะครับนี่ยัง แช่แหไว้อยู่นะครับนี่ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวรอดู นะครับผมมา มาดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ปลาบึกตัวใหญ่ เออ ปลาธรรมชาตินะครับ ปลาข้าวก็มีนะครับนี่
มีปลาข้าว
ช่วงนี้ปลากำลัง
ปลาคงแตก
แตกตื่นนะตอนนี้ อ่ะผ่านมาหนึ่งชั่วโมงเต็ม เฮ้ยหมดแล้วนะ เฮ้ยใส่เฮ้ย โอ้นี่ นี่
ไหนปลาเห็นตัว น้ำ ตัวหนึ่ง
นี่
สามตัว
อ่าสามตัวนะครับนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ สามแต้มมา
ตัว
สี่ตัวนะครับ
อืมคืออยู่
ติดติดกันเลยนะครับผู้ชมนี่ปลาบึกนะครับนี่ นี่ปลาข้าวนะครับนี่ เยอะ เอ๊ะ อืม อันนี้เดินมาผ่านน้องสองรอบนะครับได้สองรอบเลยตัวนี้ รอบนี้เป็นปลาบึกนะครับ
ได้สามตัวแล้วครับ
สามตัว ปลาบึกบ่
ปลาขาวสองตัวปลาบึกตัวหนึ่ง
มา หมานะครับนี่ เดี๋ยวเราเดินไป นี่ใส่สวยๆนะครับนี่ โอเคครับ โอ้ไม่ได้ตัวใหญ่เลย นะครับนี่อ๋อหมานะครับน้องคนนี้
เอามามาช่างดูมาช่างดู
อืม
สูสีสูสีได้ลุ้นได้ลุ้น สร้างเขาอีกสร้างเออ
ก็เรียกจิ้มจุ่ม เนื้อมันส้มๆมันแซลมอนเลยนะ
สี่ สิบห้าบอกสิบห้าจุดสี่
เนื้อมันส้มๆมันแซลมอนเลย จริงเลยนะเนื้อสีส้มๆ
หกโล หกโลครึ่งกับแปดจุดเก้า แปดจุดสี่สิบห้าสิบห้าจุดสี่ไหมเนาะ ฮะ ครึ่ง ครึ่ง สิบห้าจุดสี่อ่ะสิบห้าจุดสี่
เมื่อกี้เท่าไหร่ไอ้ตัวใหญ่นั่นน่ะ
ไม่ติดรางวัลนะครับผม
ใหญ่มาก
บึกไหมเนี่ยบึก